นี่คือวัตถุประสงค์ของยูเครนนะครับก็คือไม่ให้มีการใช้ถนนหลวงหมายเลข อี สามสิบแปด ตลอดทั้งเส้นเลยครับ เพราะว่าถนนหลวงตรงนี้เรียกได้ว่ามันเป็นถนนหลวงสายหลักนะครับที่กองทัพรัสเซียเนี่ยใช้กันเป็นประจำ จนทำให้หน่วยงานท้องถิ่นนะครับอย่างผู้ว่าการแคว้นเคิร์สนะครับก็ได้มีการออกมาแสดงความกังวลเกี่ยวกับการโจมตีด้วยโดรน และดีไม่ดีนะครับ ก็มีบางเสียงเนี่ยเรียกร้องไปยังนู่นนะครับประธานาธิบดีปูตินเนี่ยบอกว่าปูตินเนี่ย ละเลย แล้วก็มองเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องที่เล็กแบบมองผ่านๆจนกระทั่งทำให้ประชาชนเนี่ยนะครับต้องทำการอพยพออกจากพื้นที่แต่เดิมนั้นก็ได้มีการอพยพไปบ้างแล้วครับหลักแสนแต่ว่าในช่วงเวลานี้ครับยูเครนเนี่ยก็ต้องการขยายพื้นที่การอพยพของพลเรือนชาวรัสเซียให้อพยพออกอีกนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็คสไนเปอร์ครับก็มาชมกันต่อครับเรื่องของประเด็นข่าวสารสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในสงครามรัสเซียและก็ยูเครน สำหรับข่าวนี้นะครับก็จะมีการพูดถึงสถานการณ์การสู้รบกัน โดยเฉพาะที่แคว้นเคิร์ดในฝั่งรัสเซียซึ่งณขณะนี้ครับทางฝั่งรัสเซียเนี่ยได้มีการออกมานำเสนอข่าวว่าพวกเขาสามารถส่งกำลังทหาร แล้วก็ไปปฏิบัติการครับเพื่อต้องการไปสกัดยับยั้งการลุกคืบในฝั่งยูเครนแต่ยังจะไม่ได้หมายความว่าทหารรัสเซียเหล่านี้นะครับจะมีความสามารถที่จะทำการ ส่งทหารยูเครนทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับกลับสู่มาตุภูมิของตนเอง สถานการณ์ดังกล่าวเนี่ยมันก็ถือว่าซับซ้อนมากขึ้นนะครับก็เพราะว่าณขณะนี้ครับ ยูเครนเนี่ยนะครับเขาได้มีการใช้ยุทธวิธีหนึ่ง ก็คือการตรึงกำลังเอาไว้ในสถานที่ตั้งที่พวกเขาสามารถยึดเอาไว้ และก็สถานที่ตรงนี้นะครับหลายพื้นที่เนี่ยก็ต้องการตรึงเอาไว้ ไม่ให้ทหารรัสเซียครับบุกเข้ามา เป็นเหมือนการมาสร้างป้อมปราการแต่ว่าทีนี้ครับการลุกคืบภาคพื้นดินนั้นก็ต้องยอมรับว่ายูเครนก็ต้องหยุดชะงักลงไป แต่ เขาได้นำยุทธวิธีหนึ่งมาใช้นั่นก็คือการใช้เรื่องของโดรนกามิกาเซ่ครับจำนวนหลายลำแล้วก็มีการถูกส่งไปยังพื้นที่ที่ยูเครนนั้นยังไม่ได้มีการเข้าไปยึดครอง ส่งเข้าไปเพื่อการลาดตระเวนส่วนหนึ่งก็ส่งไปเพื่อการโจมตีทหารรัสเซีย ในแนวหน้านอกจากนี้ยังไม่พอนะครับยูเครนเนี่ยได้มีการใช้โดรนกามิกาเซ่บุกเข้าไปโจมตีรถยนต์ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ทางทหารหรือแม้แต่รถยนต์ที่เกี่ยวข้องกับพลเรือน รถยนต์โดยเฉพาะพื้นที่สะพานนะครับที่ตั้งอยู่ทางถนนสายหลัก อี สามสิบแปด ถนนตรงนี้นะครับถูกมองว่ามันเป็นถนนที่สามารถเชื่อมโยงกันระหว่างยูเครนและรัสเซียได้ มันก็เลยทำให้ทหารยูเครนนะครับจะต้องมีการเปิดปฏิบัติการในเชิงรุก ก็คือการเข้าไปทำลายรถยนต์ทุกคันทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเพื่อสกัดยับยั้งไม่ให้ทั้งพลเรือนและทหารรัสเซียครับมีการใช้ถนนเส้นนี้ ถนนดังกล่าวเนี่ยถูกมองว่าเป็นถนนที่ใช้สำหรับการส่งกำลังบำรุงของกองทัพรัสเซียมายังแนวหน้านั่นก็คือการส่งทหารเนี่ยนะครับมาปราบปรามทหารยูเครนในเมืองเคิร์สทีนี้มันก็มีจุดที่ยูเครนต้องการไปโจมตีนะครับก็จะอยู่ที่บริเวณสะพานเนี่ย ถือว่าเป็นสะพานที่ถูกใช้งานกันอย่างพลุกพล่าน ไม่ว่าจะเป็นพลเรือนหรือทหารนะครับก็มีการแสดงภาพถึงรถคันหนึ่งนะครับต้องได้รับความเสียหายแต่ก็โชคดีที่ว่าไม่มีใคร อยู่ในรถคันนี้นะครับก็ทำให้ปลอดภัยแต่ว่ารถเนี่ย มันถูกทำลายแล้วก็กีดขวางการจราจรนี่คือวัตถุประสงค์ของยูเครนนะครับก็คือไม่ให้มีการใช้ถนนหลวงหมายเลข อี สามสิบแปด ตลอดทั้งเส้นเลยครับเพราะว่าถนนหลวงตรงนี้เรียกได้ว่ามันเป็นถนนหลวงสายหลักนะครับที่กองทัพรัสเซียเนี่ยใช้กันเป็นประจำ จนทำให้หน่วยงานท้องถิ่นนะครับอย่างผู้ว่าการแคว้นเคิร์สนะครับก็ได้มีการออกมาแสดงความกังวลเกี่ยวกับการโจมตีด้วยโดรน และดีไม่ดีนะครับ ก็มีบางเสียงเนี่ยเรียกร้องไปยังนู่นนะครับประธานาธิบดีปูตินเนี่ยบอกว่าปูตินเนี่ย ละเลย แล้วก็มองเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องที่เล็กแบบมองผ่านๆจนกระทั่ง ทำให้ประชาชนเนี่ยนะครับต้องทำการอพยพออกจากพื้นที่แต่เดิมนั้นก็ได้มีการอพยพไปบ้างแล้วครับหลักแสนแต่ว่าในช่วงเวลานี้ครับยูเครนเนี่ยก็ต้องการขยายพื้นที่การอพยพของพลเรือนชาวรัสเซียให้อพยพออกอีกนะครับคือหย่อมแรกเนี่ยออกไปแล้วทีนี้ต้องการหย่อมที่สองเนี่ยก็คือการใช้โดรนเนี่ยนะครับหวังผลแหละในเรื่องของสงครามจิตวิทยาแต่มันก็ได้ผลนะครับทำให้พลเรือนเนี่ยนะฮะ บางทีเนี่ยก็ต้องยอมอพยพออกจากพื้นที่ดังกล่าวไป แล้วก็มีประชาชนบางส่วนเนี่ยเขาก็ยังคงดื้อดึงนะฮะใช้ถนนหลวงตรงนี้อยู่แต่ จะไม่ขอตกเป็นเป้าโดรนที่มาจากฝั่งยูเครนพวกเขาต้องใช้ความเร็วที่สูงมากและสิ่งที่มันตามมาอะไรรู้ไหมฮะกล้องครับตรวจจับความเร็วเนี่ย ก็ต้องจ่ายนะฮะเรื่องของบิลเนี่ยจ่ายใบสั่งเนี่ยไปยังบ้านเรือนของผู้ขับขี่รายนี้ บางทีนะครับผู้ขับขี่เนี่ยถึงขนาดที่ต้องมีการปิดป้ายทะเบียนกันเลยครับเพราะว่าเขาต้องการเอาตัวรอดจากโดรนก็ส่วนหนึ่งนะ แต่ไอ้เรื่องกล้องจับความเร็วเนี่ยก็ส่วนหนึ่งนะเขาก็ไม่อยากที่จะมาเสียเงินครับท่านผู้ชมแต่ก็ไม่วายครับหน่วยงานภาครัฐเนี่ยก็ยังคงไปบีบคั้นประชาชน ให้ต้องจ่ายค่าใบสั่ง และการโจมตีที่มาจากยูเครนนั้นเรียกได้ว่าโจมตีเป็นเวลากว่าสองวันแล้วครับโดยเฉพาะสะพานที่อยู่บนถนนหลวง อี สามสิบแปด นะครับคือเขามีความจงใจแหละต้องการจะไม่ให้พลเรือนเนี่ยใช้พื้นที่ตรงนี้ และในท้ายที่สุดนะฮะคือต้องการไปสร้างความหวาดกลัว หรือดีไม่ดีนะครับอาจจะมองว่า ฐานยูเครนเนี่ยอาจจะมีการส่งกองกำลังแทรกแซง พื้นที่เข้าอีกนะครับนี่คือความตระหนกอย่างมากสำหรับพลเรือนถึงได้บอกว่า ผู้บริหารระดับสูงของประเทศนั้นถูกตำหนิอย่างสูงว่าไม่ใส่ใจถึงขนาดที่มีสื่อโทรทัศน์บางแห่งนะครับก็มีการออกมากล่าวตำหนิผู้นำรัสเซียว่าไม่ได้ใส่ใจปัญหาอย่างพอเพียง แต่ว่าในเรื่องนี้ครับเสนาธิการกองทัพรัสเซียนั้นได้มีการมาพูดถึง ต่อประธานาธิบดีเป็นถึงการรายงานเขาบอกว่าการลุกคืบที่มาจากฝั่งยูเครนต่อดินแดนลึกของเรา ในภูมิภาคเคิร์นั้นมันได้ยุติลงแล้ว แต่ว่าสถานการณ์ดังกล่าวเนี่ยก็เรียกได้ว่ามันไม่ได้หยุดชะงักคือยูเครนเนี่ยเขายังมีการใช้โดรนออกอาละวาดได้เนี่ยก็แปลว่าสถานการณ์เนี่ยมันมีความซับซ้อน ในทางตรงกันข้ามครับยูเครนเนี่ยก็สามารถใช้ถนนหลวงหมายเลข อี สามสิบแปด ในการผ่านเข้าออกได้ ก็คือการส่งกำลังบำรุงนะครับจากแนวหลังเนี่ยนะฮะมาอย่างแนวหน้า แล้วโดรนเหล่านี้นะครับมันก็มีการปรากฏตัวอย่างมากขึ้นครับในสงครามยุคใหม่ เพื่อให้เห็นขีดความสามารถในการโจมตีทางอากาศที่มีความแม่นยำ ทำให้ถนนสายหลัก หรือแม้แต่ยานพาหนะต่างๆนั้นต้องตกอยู่ในความเสี่ยงนะครับแล้วก็เป็นอันตราย อีกประการหนึ่งก็คือว่ามันลดการใช้พวกเครื่องบินปีกตึงทั้งหลายไม่ต้องมีการมาสุ่มเสี่ยงนะครับต่อพวกระบบป้องกันภัยอากาศทั้งชีวิตนักบินแถมจากตัวเครื่องบินก็มีราคาที่แพง ในฝั่งยูเครนเองนั้นก็มีการส่งหน่วยรบพิเศษนะครับที่ติดตั้งระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์รุ่นเซฟไฟนะครับก็บุกเข้าไปยังที่แคว้นเคิร์ด ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์แบบนี้นะครับออกแบบมาเพื่อการใช้สำหรับการต่อต้านโดรนแล้วก็การเสริมการป้องกันพื้นที่นะครับ เพราะว่ามันก็มีการติดตั้งบนแชสซี Mercedes-Benz ก็เป็นรถของยุโรปแล้วก็นำมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะครับ